You in her DM, I'm in her mouth, we not the same. Not the same. Flipping the funk, the heat, the fire,
ยอดไลค์ครบ 5,000 หรือยังคะ อยากเห็นกดไลค์ตอนนี้เลย40 ปีอ่ะ น้องใหม่ล่าสุดค่ะ ใบกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊ก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station ค่ะวันนี้เนี่ยชีจะมาเปิดคอลเลกชัน Louis Vuitton ของชีเลยนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ข้างหลังนี้หมดแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวชีจะมาเล่าให้ฟังว่าชีมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งชีจะขอรวบรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
accessory กระเป๋านะคะรองเท้านะคะเสื้อผ้านะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูใบแรกที่ซื้อจากช็อปไทยก่อนเลยแล้วกันนะคะช็อปหลุยแต่ก่อนเนี่ยจะมีที่เกสรแล้วก็มีเอ็มโพเรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าชีกับคุณแม่จะชอบไปซื้อที่เกสรซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะเป็นยุคที่ชีอ่ะเพิ่งเข้าปีหนึ่งชีอาจจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมที่เป็นกระเป๋าหลุยใบแรกเลยนะคะ คือรุ่น Speedy แต่ใบนั้นเนี่ยชีซื้อมาในราคาประมาณ 13,000แล้วชีก็ขายต่อค่ะ เพื่อเก็บเงินมาซื้อใบใหม่ ซึ่งใบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยชีก็ตัดสินใจซื้อกับคุณแม่มา สาเหตุที่ชอบใบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันสามารถถืออย่างนี้ได้อย่างนี้แล้วก็สามารถสะพายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับการไปเรียนหรือว่าไปทำงานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วใบนี้เนี่ยส่วนมากนะคะมาม่าชีเนี่ยก็จะเป็นคนใช้ชีก็แบบไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เลยนะคะ ใบนี้เนี่ยมีตำนานเหมือนกันก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยชีไปทริปที่ญี่ปุ่นนะคะ ย้อนกลับไปประมาณสัก 4 ปี 5 ปี 6 ปี ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนชีแลกเงินไปญี่ปุ่น 30,000 บาท วันแรกเลยที่ชีไปอ่ะชีก็ไปเจอร้านกระเป๋ามือสองที่ขายหลุยใบนี้ที่ชีชอบมาก คือที่นั่นน่ะทุกคนเขาวางขายในกระบะเลยนะคะ เป็นกระบะแบบเหล็กๆเลย แล้วก็วางเอาไว้ แล้วเขาก็จะมีสายคล้องที่เป็นเหมือนโซ่อะค่ะ เพื่อให้แบบหิ้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ค่าตัวน้องคนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 25,000ราวๆเนี้ย แต่ว่าชีแลกเงินไป 30,000 บาท ชีก็เลยคิดว่ายังไม่ซื้อดีกว่า ผ่านไป 4-5 วันแล้วเงินก็เหลือ แล้วชีก็คิดถึงน้องใบนี้มาก วันสุดท้ายที่ชีได้มีโอกาสไปเดินเล่น ชีก็เลยกลับมาซื้อใบนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่เอมมี่กิติยาด้วยที่วิ่งไปซื้อใบนี้กับชี คือแบบเกือบไม่ได้แล้วอะทุกคน เพราะว่าเวลาแทบจะไม่มีแล้วนะคะ เป็นเป้ที่แบบมันน่ารักมากเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าหลุยวินเทจอะหรือว่าของวินเทจสิ่งที่ชีไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของกลิ่น อับอธิบายไม่ถูกค่ะ ซึ่งชีอะใช้เวลาในการแบบให้กลิ่นเนี้ยมันหายไปนานมากทุกคน แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังไม่ได้หายสนิทดี จริงๆแล้วใบนี้เนี่ยเป็นของพี่ชายชีเขาอยากได้มาก ตอนไปญี่ปุ่นกันเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ชีก็เลยโหวตว่าอะใบเนี้ยน่ารักโหวตเพราะว่ามันค่อนข้างใหม่ด้วย แล้วก็ชีว่าทรงต่างๆค่ะว่ามันดูใหม่ดีอย่างของแบบเป้อันที่ชีโชว์เมื่อกี้เนี้ยมันจะมีความเก่านิดนึงอะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยคือใหม่เลยนะคะ ทรงสวยแล้วก็แบบสามารถใส่เป็นยูนิเซ็กได้แบบผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้เลยค่ะ คือที่ญี่ปุ่นอะทุกคนร้านแบรนด์เนมอะเยอะมากเยอะแบบถนนหนึ่งอะก็คือมีแบบติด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 กันเลยอะค่ะ ตอนที่แบบจะซื้อแต่ละใบอะเนาะแล้วก็ยืนดูยืนหากันในเน็ตว่าแบบวิธีการเช็คหลุยอะไรเงี้ยถัดมานะคะก็จะเป็นรองเท้าหลุยนะคะ ที่อันนี้เนี่ยน่าจะได้หลังจากกระเป๋าใบนี้นิดหน่อยนะคะ ก็คือรองเท้าคู่นี้เลย เป็นรองเท้าแบรนด์เนมคู่แรกในชีวิตของชีคู่นี้เนี่ยน่าจะมีประมาณสัก 8-9 ปีได้แล้วค่ะ ของเอกเราอะปอปอมันจะมีแบบว่าเด็กแฟชั่นนะคะก็จะมาดึงตัวเด็กการแสดงเด็กเอกอื่น เด็กแบบเพื่อนๆในมศวเงี้ยไปเดินแบบ ซึ่งเชียร์ก็อยากได้รองเท้าส้นสูงมากใส่ไปเดินแบบแล้วอยากได้ก็เลยโทรหามาม่ามาม่าก็เลยบอกว่าโอเค ซื้อมาโอนเงินมาให้ก็เลยได้คู่นี้เป็นรองเท้าแบรนด์เนมคู่แรกในชีวิตของชินะคะ ก็ผ่านมาประมาณ 9 ปีแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนรองเท้าในหนังที่เราไม่คิดว่ามันจะใส่จริงได้อะทุกคนอะไหล่ของเขาอะยังไม่มีอะไรที่มันพังนะ แต่ว่าแอบรู้สึกว่าส้นมันสึกนิดนึงค่ะ ซึ่งคู่นี้นี่ชีน่าจะใส่แบบไม่ถึง 10 รอบอะแต่ว่าชีก็แบบชอบมากนะคะ มันน่ารักดี อย่าง date code ของหลุยเนี่ยมันก็จะชื่อว่า MA 0171 ของรองเท้าคู่นี้ ซึ่งมันจะสามารถดูได้ว่าปีที่ผลิตก็คือปี 2011 โอ้10 ปี ก็จะเป็นใบเล็กใบน้อยละกันมามาชีเนี่ยเขาอะชอบกระเป๋าหลุยแบบอย่างนี้มาก ทุกคนคือกระเป๋าหลุยแบบเล็กๆอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาละ
เฮ้ยมีมาตุ้มหนึ่ง
คือมาชีเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าอันเนี้ยเล็กแพงไม่คุ้มเขาไม่ได้มองงี้มามาชีเขาจะเป็นคนมองที่เขาใช้อะไรแล้วคุ้ม อย่างอันเนี้ยคือตอนนั้นอะอันนึงน่าจะแบบ 20,000 หรืออะไรเงี้ยคือแบบสามารถซื้อกระเป๋าใบใหญ่ใบนึงได้เลยอะอันนี้คือย้อนกลับไปสมัยแบบ 8-9 ปีแล้วนะคะ ราคาก็อยู่ที่แบบ 20,000เนี้ยซึ่งชีแบบเฮ้ยม้ามันแพงซื้อกระเป๋าได้เลย แต่ม้าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาแบบเขาจะเอาไว้ใส่เครื่องเพชรเครื่องประดับเขา แล้วพอเขาซื้อมานะทุกคนเขา happy มากกว่าการซื้อกระเป๋าใบใหญ่อีก ซึ่งชีก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราไม่ควรไปตัดสินให้ใครว่าแบบเอ้ยม้าอย่าซื้อเลยหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเราใช้อะไรเยอะอ่ะแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่คุ้ม ซึ่งเขาจะมีแบบใบเล็กใบน้อยอีกเยอะมากอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือของที่สามารถจิกมาถ่ายคลิปให้ดูได้นะคะใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ชีซื้อให้ม้าที่ไหนนะเพียรฮ่องกงปะอันนี้ ไต้หวัน ซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่ากระเป๋าแบบนี้ยังไม่เป็นที่นิยม คือยังไม่มีใครใช้กระเป๋าจิ๋วค่ะ ซึ่งชีเองอ่ะก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ชอบอ่ะ แต่ถ้าม้าอยากได้ก็โอเคอะไรเงี้ย หลังจากนั้นน่ะก็คือกระเป๋าจิ๋วปัจจุบันเนี้ยฮิตมาก แต่ว่ามามาชีเนี่ยเขาจะเป็นแบบนักเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นกระเป๋า2ชั้น ซึ่งเดี๋ยวนี้กระเป๋า2ชั้นคือฮิตมาก รุ่นที่ยาย่าใส่ แต่มามาชีอ่ะจะบอกว่าเป็นผู้นำเทรนด์ที่แท้ true เขาทำอย่างเงี้ยมานานมากแล้ว แล้วอันนี้คือไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้เพราะเขาทำเอง และชีไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเย็บหรือเขาอะไรเขาใส่ยังไง เพราะเขาอ่ะเป็นคนสัมภาระเยอะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดมันอันเนี้ยแค่เนี้ยมันไม่พอ พวกกระเป๋าหรือว่าของหลาย ๆ อย่างอ่ะชีรู้สึกว่าเมื่อเราเก็บไว้อ่ะวันใดวันหนึ่งอ่ะเทรนด์มันจะกลับมา อย่าขายของเพราะอันนี้มันตกเทรนด์แล้ว หรือว่าอย่าซื้อของที่มันเป็นตามกระแส ซื้ออะไรที่เราชอบอ่ะผ่านไปกี่ปีเราก็หยิบกลับมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยม้าเคยชอบมาก แต่ปัจจุบันม้าก็แบบเฉยๆอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นชีชอบอย่างเงี้ยก็สามารถมาสับเปลี่ยนใส่กันได้เลยนะคะ จริงๆแล้ว2ใบเนี้ยมันมาพร้อมกับกระเป๋าอันนี้ค่ะ ซึ่งสีมันจะเป็นสีเดียวกับด้านในเลยค่ะ เฮ้ย เจอบัตรเดบิตของตัวเอง oh my god ตั้งแต่สมัยเรียนมศวชีมีเงินอยู่ในนี้ประมาณแบบ 3,000 กว่าบาท ยังไม่ได้ไปปิดบัญชีเลยซึ่งกระเป๋าตังค์ใบนี้เนี่ยมีประวัตินิดนึงก็คือว่าชีมีกระเป๋าตังค์ใบนี้สีน้ำตาล แบบที่ไม่สามารถใส่เหรียญได้ ใบนั้นอะบางแล้วแบบดีมากแต่มันอะไม่มีผลิตแล้วในตอนนั้นแบบ 8-9 ปีแล้วนะคะ แล้วเพื่อนชีมีใบนี้ไปแลกมาแลกกันมา มันก็ยอมแลกทั้งที่ถามว่าใครคุ้มชี้ว่าชี้คุ้มเพราะใบนี้แพงกว่า แต่ใบนั้นแค่มันไม่มีผลิตแล้วคือแลกกันมาแบบเจ้าๆนะคะ ได้มาตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ เฮ้ยพี่เอิร์ธไปเอากระเป๋าหลุยของป้านั้นให้ดูหน่อยดิ โอ้โห ทุกคนอยากเห็นไหม อยากเห็นกดไลค์ตอนนี้เลย แต่ก่อนตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเชียเป็นคนที่ชอบข้อมือแบรนด์เนมมาก ซึ่งชีก็เลยมีข้อมือแบรนด์เนมอันนี้สองสีเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะกับสีน้ำตาลนะคะ เป็นคนใส่ accessory ไม่เก่งนะ แต่ชอบที่จะมีค่ะ มีเกือบทุกแบรนด์เลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่ห้อยกุญแจรถนะคะ บ้านชีอ่ะคือรถยี่ห้อเดียวกันเยอะ แล้วมันก็จะหน้าตาเหมือนกันทุกอันเลยค่ะ ก็เลยแบบหาวิธีการแยกโดยการใส่พวงกุญแจอ่ะใบนี้เนี่ยก็ได้มาจากอังกฤษ คือตอนนั้นเนี่ยครอบครัวชีอยู่ที่อิตาลีหมดเลย แล้วมันมีที่สุดท้ายเหลือที่เวนิส คือมันตรงกับวันที่ 1 ซึ่งมันเป็นวันปีใหม่ 1 มกราคมค่ะ คือช็อปทุกช็อปที่อิตาลีคือปิดหมด พี่เชียต้องบินคืนวันที่ 2ทำให้เขาไม่สามารถไปช็อปใบนี้ได้ เขาก็เลยแบบว่าไลน์มาบอกชีว่าฝากดูใบนี้หน่อยที่อังกฤษ แต่ว่าจริงๆเราต้องบอกเลยว่าอิตาลีถูกกว่าเยอะนะ มันจะมีแบบเหลือประมาณ 2-3 ใบสุดท้ายของอังกฤษเลยค่ะ ชีก็แบบรีบไปดูให้นะคะ แล้วก็ได้ใบนี้มา ราคาเราไม่ได้บอกเลยว่าใบไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะ accessory นะคะ ปุกปิกอันแรกนะคะ ก็จะเป็นสร้อยนะคะ อันนี้ที่เคยทำ unbox ไว้แล้วนะคะ ชอบมากคือไม่ผิดหวัง แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นต่างหู พี่จิ๋วจิ๋วซิปโปไทยนะคะ ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตอนวัย 26 ปีนะคะ ชีชอบมากปัจจุบันนี้ชียังใส่อยู่เลย มันง่ายแล้วมันเข้ากับทุกชุด แล้วชีเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรที่มันเยอะมันใหญ่จนเกินไป แต่อันเนี้ยคือมันน่ารักและ detail ก็คือสองข้างอะ่ะมันไม่เหมือนกัน และความบังเอิญก็คืออันเนี้ยพอใส่กับไอ้ต่างหูอันเนี้ยแล้วมัน match กันดีมาก อย่างช่วงเนี้ยอาจจะชอบซื้อ accessory แต่ปีที่แล้วอ่ะชีชอบซื้อเสื้อยืดแบรนด์เนมมาก ไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นนะ แต่ชอบที่จะมีหลาย ๆ ยี่ห้อค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เลยได้มาที่ Emporium นะคะ ซื้อสีเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะโลโก้มันเป็นสีแดง แล้วเชียเป็นคนที่ชอบสีแดงมาก แต่ไม่ชอบสีแดงที่แบบเป็นสีแดงเลยอ่ะ จะชอบแค่แบบมีอะไรบางอย่างที่เป็นสีแดง น้องใหม่ล่าสุดค่ะ ใบนี้คนถามเยอะมาก แล้วก็จะบอกเลยว่าเพิ่งซื้อมาไม่ถึงเดือนนะคะ คือช่วงปลายปีเนี่ยมันจะมีช็อปดีมีคืนใช่ไหมคะที่รัฐบาลช่วย ใบเนี้ยมันก็เกินงบไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคือเห็นแล้วรู้สึกแบบน่ารักมากไม่ไหวแล้ว คือเข้าสู่วงการกระเป๋าเก็บเหรียญกระเป๋าใส่ยาดมแล้วหนึ่ง มันเป็นเหมือน accessory ค่ะ มันไม่เหมือนกระเป๋าเพราะมันไม่สามารถใส่อะไรได้เลย เราแบบแต่งตัวเรียบๆแล้วพอใส่อันเนี้ยปุ๊บอะมันดูแบบ เต็มทันทีอะพอมาเปรียบเทียบโอเค 50,000 กว่าเนาะราคาเท่าใบใหญ่เลย ขนาดแตกต่างกันเป็น 10-20 เท่าค่ะคุณแม่ ใบนี้นะคะรู้สึกจะไม่ถึง 50,000 ด้วยซ้ำอะชีก็เลยงงว่าเขาเอาอะไรมาตัดสิน
เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าถ้าแบบยิ่งอันใหญ่อะก็จะผลิตง่าย ยิ่งอันเล็กๆอ่ะมันจะผลิตยาก ยิ่งเล็กยิ่งแพง
ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นใบที่ตอนนั้นชีซื้อมาเพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องบินหนึ่งแล้วใบเนี้ยเคยไปกับเราที่เกาหลีปอปอจำได้ปะ
ใช่คุณชี
แต่บอกเลยอีปิ่มปวดไหล่มากเพราะว่าชีเป็นคนที่เวลาบินไปประเทศอะไรก็แล้วแต่ชีต้องพกคอมไปด้วยวิถีของอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์คือกล้องในนั้นน่ะ
กล้องค่ะ
3ตัวอย่างเงี้ยคือด้วยตัวกระเป๋าที่แบบไม่ใส่อะไรเลยก็หนักแล้วค่ะแต่คิดว่าใบนี้เหมาะกับผู้ชายมากกว่าเพราะผู้ชายเขาอาจจะรับน้ำหนักได้มากกว่าชีก็เลยอ่ะให้พี่ไปเลยจ้ะแต่ว่าสลักชื่อของตัวเองมาแล้วนะก็คือว่ามันจะมีแท็กอย่างนี้ใช่ไหมคะและเราสามารถเอาไปเขียนตัวอักษรได้ซึ่ง AS ก็ย่อมาจากอาชิตาสิรินะคะยอดไลค์ครบ 5,000 หรือยังคะ เปิดกระเป๋าของคุณพ่อให้ดูนะคะก็คือใบนี้เลยนี่ป้าชีเนี่ยเขาซื้อในเดือนเกิดของพี่ชายชีในราคา 70,000 นะคะที่ฮ่องกงนะคะซึ่งแบบ31 ปีอะถ้าปัจจุบันอะใบนี้น่าจะต้องมีแบบ 200,000 นะหนูว่าต้องมีซึ่งแต่ก่อนอะหนุ่มๆผู้ชายอะทุกคนสามารถถามคุณพ่อได้คือเขาจะต้องมีกระเป๋าอย่างเงี้ยถือตลอดเป็นกระเป๋าแบบใส่เอกสารต่างๆเป็นกระเป๋าในตำนานเลยอะคือรุ่นพ่อแม่เราอะเขาจะเป็นลายอย่างเงี้ยฮิตมากเขาเรียกว่าลายแหละลายไม้หรือลายอะไรไม่รู้ค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการรีวิว Louis Vuitton นะคะก็ถ้าเกิดใครอยากดู Chanel Collection นะคะก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆแล้วกันสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I will choose my life. I will choose my life.